เหลือแค่สองลูก
สาม
เมื่อเช้าเย็นเราไปสองลูก
ฟ้าจะสามที่วันนั้นบอกพี่เก่งก็สาม
ไม่รู้เหลือแค่สอง
กลัวไว้ข้างล่าง
ตะกร้อไปไหนอะ
เอาสีเขียวมาไม่มันก็อยู่บ้านมึงนั่นแหละมันไม่ได้เก็บบ้านใคร
กลัวเลยเหรอ ยี่สิบแต้มนะ ยี่สิบแต้มนะ
ใส่ข้าวก็ได้หรอ
ไปครับมานะ หนึ่งศูนย์ ครับผม
นะ
โอ้ยพี่ไปนี้จะไปแม่เดี๋ยว ครับผมมาพี่เป็ด
โอ้โห
โอ้ยเบียร์นี่ไม่ได้
อ๋ออ๋อ
เยอะแยะ
สองศูนย์ ดอกนี้ได้เก็บหลังนะ
เร็วจริง
เพื่อ เพื่อไอ้ปองไอ้ไอ้ตองเตะก็
เฮ้ย
อ้าวไม่เข้าใจกันแล้ว สามศูนย์สามศูนย์
ได้ได้หน่อยได้ไหมได้หน่อยไหม ได้ไหมพูด เอาไอ้พี่เบียร์
เป็นตัวครับ
โล
สี่ศูนย์
เฮ้ย
เบียร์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 เองเบียร์เองได้ป่ะ
สี่สี่
กินปีเนาะ แอป มามา
ไม่กล้าหรอกไอ้เบียร์มันเอ้ยชื่อเบียร์แหละเท่านั้นแหละ
สี่
รู้
ปีแล้ว
อะไรก็รู้ไอ้เบียร์ ที่ว่าเบียร์
นี่
เนี่ย
กลางท้องรถเลย
อุดได้ป่ะ
ไม่ได้ แค่ไม่ยืด
ไอ้ตองไปที่คุณพ่อพ่อมั้ง เบียร์หาไม้เคลียร์ดิ
โอ้ยกลางหลับรถ
บอกบอกเข้าไปได้ป่ะ
ไปได้
เอาแล้วแล้วแล้ว
คุยกันก่อนนะ
ทำยังไง
สามสี่
กลับมา โอ้ย เยอะเยอะแค่
ไหนนะ
เป็นไงตองเนี่ย
ไปเกี่ยวอยู่ก็เป็นเรื่อง
สี่เท่า
ออก ไป
โอ้
เฮ้ยอย่าอย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่าซ้ำ
เดี๋ยว
ไม่
ไอ้เหี้ยเกิน ห้าสี่ ผมสามแล้วปล่อยเลย
ผม ปล่อย ไป
พร้อมพร้อม หกสี่
นั่งกินกล้วยแบบนี้ใครเลี้ยงได้ไอ้เหี้ย
เอา
แต่เกี่ยวได้ยืดกินน่ะโดน
เออดีแล้วกัน
โดนอีก
เจ็ดสี่
เอา
ลองลอง
ออกบ้า เป็นเซต
เรียกได้มังกรเวน
ห้าเจ็ด
ไม่เอาหน้าเน้นนะเซอร์ กดให้ทัน
ห้าเจ็ด
เฮ้ย
เจ็บนี้ มีขาเจ็บจริงไหมเลย
มา โอ้ย แค่นี้กินอร่อยโอ้ย
กินอร่อยพี่เกมากินอร่อยเลยวะหวานปากเลยวะ
เปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนดีกว่า แปดห้า
ทำอะไรทำอะไรมงเลย
ให้สัตว์กำลังเลย เรียนอย่างเราเรียกเรียนข้าวผักได้
เก้าห้า
ได้
ไม่ควรเลย
ข้าวได้ทำอย่างนี้ได้ไง จะเปรียบ
เด็ด
โอ้โหไปนอก
นี่มันทำอะไรมา
เจ็ดเก้าหกเก้า
เหี้ย
เฮ้ย
เปิด
เฮ้ ไง
เออ เออ
เจ็ดเก้า
แล้วว่ามาเลย
เอา เยี่ยมเฮ้ย
แปดเก้า
เก็บตัวรถ เก็บได้เลยค่ะ
เก้าเท่า
เนี่ยไม่เป็นไรเราแก้แค้นคืนนะลูกเนี้ยเดินหน้าสู้เลยจุ๊บไปเลย
อะไร
สิบเก้า
อะไรเหรอลูก อะไรแล้ว
โอ้ย กินเฮ้ย เห็นไหม
โอ้ยดูพี่พี่ดู ยอดเนี่ยผมพี่เบียร์ข้าวสั้น
เป็นเก้า เอามึงไปบ้างเนี่ย
โอ้ย แหมเอาเสียบ อาโจลุยด้วย
เดี๋ยวไปรังแกเข้า เดี๋ยวถ้าผมเสียไปไม่รู้จะเข้า
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ฟรีเออ
โอ้ยวะ
ทางนี้ ว่าเนี่ยมันอยู่ทางนี้
ไอ้นี่ตีเบาๆนะ
นี่ไงเที่ยวแล้ว แล้วลูกเจ้ากาไปแต่ทางละ
ใหญ่แบงมาอีกแล้วอะไรแบง หนึ่งเท่า
เราฟรีๆเลยไหม
ไม่หรอ
โอ้ยเหี้ยใส่ม่วง
เหี้ยอะไรของมันวะเนี่ย
อะไร อะไรพวกมึง
เท้า
เสร็จแล้วแล้วเสร็จแล้วแล้ว นะ เอา
ออกไป สองหนึ่ง
โอ้โห
สามหนึ่ง
โอ้ย กินแน่ลูกกินท่าไหนแค่นั้นแหละ
โอ้โหทุเรศตาย สองสาม อุ้ย สวยเว้ยสวยเว้ยได้ สี่สอง หมดซ่าเนาะ
โอ้เอา ได้เลย
เกม เกมไอ้กรมแรงงานไอ้ที่อยู่กรุงเทพอยู่ตรงไหนวะ
สามสี่ฮะ
กรมแรงงานอ่ะ ได้ที่ดินแดงอ่ะ อยู่ไหนวะ เหรอ มันเลยนี่ไปไกลไหม
เขตดินแดง เขตดินแดงไปนี่
ไอ้ เออเลยไอ้อะไรนะไอ้
มันใกล้อนุสาวรีย์
เอออนุสาวรีย์เลยอนุสาวรีย์ไกลไหม เหรอ ลุงไม่ได้ผ่านทางนู้นบ้างอ่ะ
ทำไม
ไอ้ที่คนอยู่วะ
ฮะ
เหมือนจุดที่ ตรงเลยชั้นกุฏิ
สามสี่
มันได้ผ่านไหม เออมันได้ผ่านในตัวตรงนี้นะ เจ็ดปีได้ไหม
สามสี่อ่ะ
ช่วงนี้มันทำไอ้เหี้ยอ้วนอะไรเกมนะ
ฮะ
นี่
น้ำไม่ออกวะ
อ้วนไหน เหรอเขาไม่ออกน้ำเหรอหรือไงเกมเกมอะไรไม่ได้มันต้องไปน้ำเหรอเหี้ยอ้วนเลยฮะอ้วนเลยวะ
ท้อตัน ท้อตัน
กลัวเออไอ้เหี้ย
ท้อตันเนี่ย
เออ เอาอย่างน่ะ เหี้ยท่าไม่ตอบกูได้เหี้ย ไอ้แฟนท่าเขาตัดอ่ะ
โอเคฮะ ห้าสี่เท่า ลูกค้ายังบอกเลยเนี่ย พี่ไม่เจอกระดานอ้วนหรอ โอ้ยได้กูเสีย อืม พี่บอกว่า พี่พี่ไม่เจอกระดานล่อขึ้นว่ะพี่ไม่เจอกระดานอ้วนขึ้น
เลยไม่มีเลย
ตาสี่
รถ เอาแล้วโดนแล้วแหละ โดนแล้วแหละ
หาเท่า
เฮ้ยนำแล้วว่ะ
ป้องป้อง
แล้วว่ะ
เหี้ยหมด หกห้า
ด้วยด้วยดิ ด้วย
โอ้ โหยังกู
ไม่มี
ไอ้เบียร์
ฮะ
เบียร์
ถ้ามีทุนด้วยแล้วต้องรวยอ่ะไม่ลองถูกเลย
ลูกห้าร้อยสิบไหนแล้ว เบียร์
ว่า เราความบ้าน
เฮ้ย ไม่ไหวแล้วกู
นี่ลูกบอลลงไปเบียร์ไหนไม่ลงเลย ลูกร้อยรถ
อุ้ย มันมีทางให้แทงนี้เรามีหุ้นมาอ่ะ
หกเจ็ด
ฮะ
จริงเลย
ลูกไปไง ป่วยลูกร้อยเปอร์เซ็นต์ไหนไม่ลงงงเลย แล้วบัวบัวที่เท่าไหร่
เนี่ย แทงไม่ได้มันไม่คิดหรอ
ลูกแทงลงปุ๊บเบียร์ได้ลงมาได้เบียร์
แล้ว
เออ
ตีลูกโค้งได้ลงมาโค้งเลย
ก็กล้วยแทงแทงได้แค่ใกล้เคียงเดียวเลยไม่ไม่เกี่ยวอะไร
แทงลงเปี้ยนตรงกลางแทงลงเปี้ยนแทงลงเปี้ยนก็ลง
หยิบเดียว อ๋อ
เออแทงลงเปี้ยนแทงลงเปี้ยนเลยเนี่ย เออไม่ลงแล้วนี่
มองเยี่ยมที่จะพูดเนี่ย
แปดเจ็ด
ไม่กล้าสู้ไอ้เหี้ยแทงลงไปตีแทงลงไปตีไม่กล้าออกออกปีกไม่จบ
ยาเม่นไหมวันนี้
นะ
ยาที่ฉีดมาไหมนะ
ใช่
เม่นอย่างเฮียเมาจัดเลย
ใส่มากป่ะวะ
ไม่ได้
หนูใส่ที่กูเรียนมันข้างมันใส่มาก
ครับก็ในขณะนี้เวลาสิบเก้า
ผิด
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ด
นาฬิกา
เม่นเวียนหัว
ประมาณ
ถ้ามาแดงมียาพุ่งอ่ะยาพุ่งไม่
สามนาทีนะครับโดยประมาณ
ยุ่งเหมือนยาแดงยาพุ่ง
ซึ่งในคืนวันนี้นะครับการสวดพระอภิธรรม
เออกินนุ่มลูกยาเข้าไปแดงเออยาแดง
พระกุศลให้กับคุณแม่อ้นคำวงศ์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
และเป็นคืนที่ห้าและเป็นคืนสุดท้ายในการสวดพระอภิธรรม
ยักษ์เข้าไป
แปดเก้า
ในคืนวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากคณะเจ้าภาพด้วยกันสามคณะ
ไม่เคยฉีดยาเม่นอะไรขนาดนี้มาก่อนเลย โอ้โหจะอ้วกแตกอย่างเดียว
ครับคณะแรกเป็นคณะของ
ว่าไหนแล้วมึงนี่จากว่าเก้าสิบบาท
ชัยวัฒน์มนัสวงศ์การนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยพระ ครับได้เกียรติเดินทางมาร่วมเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมในค่ำของคืนวันนี้
โอ้ นี่คือแม่
คณะที่สองนะครับเป็นคณะของคุณประเสริฐสามรอดไทย
นี่ยังไงต่อเวน
นะครับพร้อมพี่น้องและครอบครัว
นะ เอาจากการนี้ปิดเกมด้วยดิ
คณะที่สามนะครับเป็นคณะของครอบครัว
โดด เออ
โอ้ย
โอ้โห
สามรอดไทยนะครับจาก
นิ่มเลย
ออก
ลงเอา
กลับมา
ครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
โอ้ย
งัดขึ้นไปยังด้วยเลย
ได้ให้เกียรติเดินทางมาร่วมเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมพระสวดกุศล
ลงมาเข้าตีนด้วยเลย
แต่จบยังไงให้จบพรุ่งนี้นะ
ให้กับคุณแม่อ้นคำวงศ์ในคืนวันนี้ครับ
อย่าให้ไปยันดิวได้
ครับการสวดพระอภิธรรมนั้นคืนวันนี้
ไอ้ถ้ากินต้องกินง่าย มา
เป็นคืนสุดท้าย
เออเพียบเออ
และในวันพรุ่งนี้นะครับก็เป็นกำหนดการในการปฐมฤกษ์
โอ้ยตีนเดียว
กำหนดการปฐมฤกษ์นะครับเป็นเวลา
ตั้งท้ายยังกันลอก
ชิวได้
ศูนย์นนะครับหรือว่าบ่าย
ชิวได้
เท่าไรแล้ว
สองโมงตรง
ยี่สิบเท่าไง
แต่ว่าเวลาสำหรับงานพระราชพิธีนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่บ่ายหนึ่งโมง
บอกแล้วให้เจ้าเกมนี้นะ แต้มนี้นะ
ครับก็ในขั้นตอนแรกก็จะการนิมนต์พระคุณเจ้านะครับหนึ่งรูปแสดงพระธรรมเทศนาเพื่อเป็นอานิสงส์ให้กับ
โอ้ย ต้องไปถึงมือพี่อยู่ตลอดเลย
ไอ้น้องเอ
คุณแม่อ้นขัน้ธีวงศ์
ย โอ้
ครับเมื่อ
ย
พระสงฆ์ได้แสดงพระธรรมเทศนาเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
เอาลูกนี้แบบเซิร์ฟไปแต้มเลยนะ เอาไงเวท
ครับกราบนิมนต์พระคุณเจ้านะครับสวดมาติกาบัง
เวท เอาแบบเซิร์ฟชนะเลยได้ไหม
กูให้มึงเสิร์ฟออกกูไปแน่ไอ้เหี้ย
สุกุล ครับก็หลังจากนั้นก็
เซิร์ฟเนี่ยชนะเลย
อ่า
จะได้ถวาย
คือ
ทอดผ้าบังสุกุลและถวายองค์พระเจ้าไทยธรรม
กินเร็วอะ นะ
เนี่ยกูบอกแล้วมึงเสิร์ฟออกอีกเขามึง
ชนะไหม
ครับเมื่อเสร็จพิธีแล้วนะครับก็
กินเร็วหรอกกูรู้ไม่ใช่
ร้อยแน่เลยแหละ
สวดน้ำรับพรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็จะเข้าสู่พิธี
เนี่ยเห็นไหม เพราะกูไม่เคยชนะมึงหรอก
แต่กำลังนี่หว่าเฮีย
ในการทอดผ้าบังสุกุลที่หน้าเครื่องตั้ง
ลองมา
ก็จะได้เรียนเชิญตัวแทนของท่านผู้มีเกียรตินะครับก็
ฮะ สองแต้ม หนึ่งเท่า มีสิบเอ็ดเท่า
ชุดหนึ่งนะครับในการทอดผ้าบังสุกุลและ
เนี่ย ต้องเฮ้ย
ในลำดับสุดท้ายนะครับก็จะได้เรียนเชิญประธานนะครับในพิธีเรียนเชิญ
เฮ้ย เฮ้ยเสร็จแล้ว เฮ้ย เตรียมเตรียม
เนี่ยโอ้
ทั้งฝ่ายสงฆ์ประธานฝ่ายสงฆ์ประธานของฆราวาสครับ
กูให้มึงเตรียมไปแล้วมึงยึด ไป
สองหนึ่งอ่ะ
กลัวยื้ออยู่ด้วยเดียวอะ
ครับก็ในการสวดพระพิธรรมบำเพ็ญกุศลนั้นนะครับ
เฮ้ย
ปล่อยพี่น้อง
ก็ทางเจ้าภาพกำหนดไว้ทุกคืนก็เวลาประมาณ
เดี๋ยวพี่จัดให้ เนี่ยกินง่ายๆกินไม่เป็นเลยไงเนี่ย
เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีโดยประมาณ
ต้องเป็นเหรอเนี่ย ไอ้ดอก
ครับบางคืนก็อาจจะ
โหยเอ้ย
เอาแบบว่าพอยอดลงไปแล้วมันนักตอนลงอะไรพวกเนี้ย
เร็วกว่าสักนิดหนึ่ง ครับบางที
โอ้
เออ
แต่ว่าไม่เกินทุ่มสี่สิบห้านาทีเราจะเริ่ม
ถ้าเขารับได้เราก็นั่งเหมือนกันเหนื่อยเหมือนกัน
ทำพิธีในการสวดพระพิธรรม นะครับเพราะว่า
หมดเปรียบ
ทางเจ้าภาพนะครับ
อ่า
ใจว่าบางท่านนั้นอาจจะเดินทางมาจาก
เสร็จเราแล้วกินฟรีกินฟรี
ไกลๆบ้างนะครับ
กินฟรี เห็นไหม ไอ้พี่เอาเกมแล้วไหม
ลูกๆนะครับของแม่อ้นขันวงศ์นั้นก็จะได้
เอ้ย
ไปอยู่จากสถานีต่างๆนะครับและญาติพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดบ้าง
ลูกนี้ต้องยอดหน้าไหนหน้าหนึ่งเพื่อกินฟรีเลย เนี่ยนะ
เดินทางกันมานะครับเพื่อให้การสะดวกในการที่จะเดินทางกลับ
ต้องกินฟรีอ่ะ
นะครับไม่ดึกนัก ก็จะเริ่มทำการสวดธรรม ไม่ ไม่ต้องให้ดึกนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วกำหนดประเพณีของทางทางนี้นะครับก็จะเริ่มในเวลาประมาณ